กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาหน้าหน่วยเป็นโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผีแม่ตานีมาหา อยากได้ชุดไทยอยากได้เครื่องแป้งค่ะท่านผู้ชม มาบอกเลขหน้าหน่วย เป็นเลขสามโตวค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ไปรับชมกับน้าหน่วยพร้อมๆกันค่ะน้าหน่วยก็นั่งถ่ายอยู่นี่แหละค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับน้าหน่วยพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับน้าหน่ยสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะน้าหน่วยสวัสดีค่ะ
ครับ FC ครับ
ป๊าดโถอันนี้เป็นต้นกล้วยตานีแท้ๆเลยเนาะครับเนาะน้าหน่ยเนาะ
ครับผม
อืม
วันนี้ก็มาที่ต้นกล้วยเลย
ครับผม
มา เมื่อคืนนี้เข้ามาเข้าฝันนะครับ
มาเข้าฝันเมื่อคืนนี้เลย
เมื่อคืนมาเข้าฝันอีกแล้ว
ครับผม
อยากได้นู่นอยากได้นี่นะ
อืม
อยากได้เครื่องแป้ง แต่งหน้านะ
โอ้อยากได้เครื่องสำอาง
อยากได้ชุดใหม่ครับผมอยากได้
ครับผม
บอกให้ทำบุญมาให้หน่อย
ครับผม
ทำบุญทำทาน นั่นให้แกหน่อย
อืมถวายสังฆทานชุดเครื่องแป้งชุดไทยชุดหยังไปซั่นเนาะครับเนาะ
ครับชุดแป้งชุดอะไรชุดไทยพวกนี้นะครับ
ครับ
เขาชอบแต่งหน้านะ <laughs>
ชอบแต่งหน้า
ชอบขัดหน้าขาวๆมาเลยครับมา
ครับผม
ตกดึกมาฝันเลย
ฝันคืนวันพระ
มาเขย่าขาเลย
ดึงขาเลยบ่ครับ
มาเขย่าขาเลยครับ มาเดี๋ยวบอกเลขให้นะ
ครับผม
มาเอางวดนี้มาแล้วอยากเราก็อยาก บอกว่าอยากได้อะไรเนาะ
ครับผม
อยากได้อะไรบอกเครื่องแป้งอยากได้ชุดอยากได้เครื่องแป้ง
ครับ
เราบอกเอาเดี๋ยว จะ
เดี๋ยวซื้อให้เนาะ
เดี๋ยวจะแผ่ กุศลไปให้อยู่
แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
แผ่ส่วนบุญกุศลไปให้
ครับ
เราก็ถามเลขเนาะครับงวดนี้ออกอะไรเนาะ
ครับผม
จะได้มีเงินไปซื้อให้
ครับผม
ซื้อชุด แกก็บอก สามตัว408ครับ
408
ครับผม
สองตัวล่ะครับ
สองตัวก็06ครับ
06
ครับผม
ครับผม แล้วผีนางไม้ล่ะมาบอกตัวไหนครับน้าหนุ่ย
06 ผีนางไม้งวดก่อนก็บอก378ครับผม
378เนาะอยากได้เป็นผัวตัวนี้โอ้เพราะว่าน้าหนุ่ยก็คนโสดครับท่านผู้ชมผีนางมาให้ผีนางไม้มาหานำฮอดบ้านบอกเลข378เนาะ
ครับผม ครับผม
อันนี้408นี่ผีเมตานี
ผีแม่ตานี
ครับผมแล้วก็ผีอันเพื่อนอ้ายอยากกินเหล้าขาวขี่รถคว่ำนี่บอก056เนาะ
ครับผม
ครับผม ผีนางไม้บอก50อีกตัวนี้
ครับ
อุ้ยเป็นตัวเลข3ชุดเนาะครับ
สามชุดสามชุด
3ชุดครับ FC
ฝันสามทีครับ
ครับฝัน3ที3 ครั้ง
ครับ สามครั้ง
บัด
งวดนี้
ครับงวดนี้ว่าจังไหนครับ
งวดนี้ก็ ติดตามเอาครับติดตาม
ลองเบิ่งเนาะ
ลองดูเอา
ครับบัดหาฝันเกี่ยวครับ FC
ครับ
อันนี้ต้นกล้วยตานีครับท่านผู้ชม ต้นกล้วยตานีนี่จะแปลก แน่ครับเพราะว่าต้นกล้วยตานีสิมีลำต้นสูง ใหญ่ยาวครับ ลำต้นสีเขียวเนาะหน่อยเนาะ
ครับผม
ใบเขียวกว่ากล้วยธรรมดาครับ เป็นตัวเลข3ชุด3หางคันถ่าย FC มักตัวใดก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งกับน้าหนุ่ยครับ FC เนาะ
ครับแล้วแต่จะชอบเอาครับ
ครับผม แล้วแต่จะชอบผีพ่อมาหาไหมครับ
พ่อยังไม่มาหาครับ
ยังไม่มาเลย
ครับผม
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับโอ้ยกราบขอบพระคุณน้าหน่ยมากๆครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะน้าหนุ่ย
ับครับ
ก็ขอให้โชคดีหมดทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ
คร
ค่
ผม
ับครับ
ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของน้าหนุ่ยค่ะท่านผู้ชมผีตานีเนาะค่ะเนาะผีตานีมาหา อยากได้สุดไทย อยากได้เครื่องแป้ง มาบอกเลข 408 แล้วก็ 60 ค่ะท่านผู้ชม 40860 เลข 056 เลขผีตายโหงมาบอกรอบแรกที่มาติดตามน้าหนุ่ยเนาะค่ะเนาะรอบสองกับผีนางใหม่ค่ะท่านผู้ชม 37850 37850 แล้วก็โค้งสุดท้าย40860ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับนาหนุ่ยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2566 ค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามี3ดาวกับเซราท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมี3ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเบิงของดีกับเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ